สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ สำหรับวันนี้แตงโมมาแนะนำเมนูที่ทำทานได้ง่ายๆค่ะ ก็เป็นสุกี้มาม่าหมูนะคะ ฉบับสายคลีนแบบแตงโมนะคะ ก็คือ แตงโมใช้หมูที่เป็นหมูสไลด์แล้วก็มีหมูติดมันบ้างนิดหน่อยนะคะ กับไข่2ฟองลงไปพร้อมกับเส้นมาม่านะคะ ก็เราเลือกได้เลยเราจะเอาแบบรสไหนสูตรไหนนะคะ แต่ว่าสำหรับแตงโมเองก็ เน้นไข่ผักแป้งโปรตีนนะคะ ตามที่ร่างกายเราต้องการเลยนะคะสำหรับใครที่อยากทำเมนูง่ายๆกินที่บ้านในช่วงนี้นะ แตงโมก็แนะนำเป็นเมนูนี้เลยค่ะทำได้ง่ายๆนะคะ ว่างๆลองทำทานกันดูนะคะเพื่อนๆเป็นอะไรที่ทำง่ายมากๆเลยค่ะ ใส่ผักลงไป อารมณ์แบบบะหมี่เกาหลีเลยไหมเอ่ยเนาะเหมือนชาบูเกาหลีหรือยังไงเนี่ยเนาะแต่ว่าจริงๆแล้วเราไม่ได้ปรุงรสเยอะนะคะ ลองทำทานกันดูนะคะ สำหรับเมนูนี้ ง่ายมากๆเลย เพียงเท่านี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้นของเมนูนี้แล้วค่ะ ไปทำทานกันเลยค่ะ ปรุงรสตามใจชอบได้เลยนะคะ